นี่พี่น้อง <coughs> กำลังล้างแล้วล้างแล้วจักน้ำบ่นี่ ฮะ น้ำเดียวบ่
เออ
อีกน้ำหนึงอยู่บ่นี่
สิล้างตัวเนาะ
ครับอีกน้ำหนึ่ง นี่เห็ดระโงกเห็ดนงยุ่งเห็ดเกลือเห็ด ถ่าน เห็ดอันน้ำหมาก อันนั้นอันนั้นเห็ดถ่าน ด่างเห็ดถ่าน อืมเห็ดเกลือคือดอกใหญ่ดีแท้ น้ำหมากกับสีแดงดีพี่น้องเลยซ้ำนี่ได้บ่นี่ เอ้ยก็สิพาไปเบิ่งตอนเก็บ เก็บก็เก็บก็บ่ได้บ่หลายดอกน้ำมันท่วม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องบ่าวบอยอุทุมพร Channel เด้อนี่เด้อ มีบ่าวบอยพามาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ มันบ่มีไผมาเบิ่งดูมันสิได้บ่เด้อ นี่มีเห็นหยังเบิ่งดูเฮาก็เห็นดอกแรกเนาะ นี่ดอก อืม เห็ดเห็ดตั้งยุ่งพี่น้องดอกนี่เห็ดตั้งยุ่ง หักจ่อยดอกนี้หัก สามดอกพี่น้อง ดอกเขาก็หน่อยๆเขาก็ออก ละโงกขาวพี่น้องละโงกขาวเขาก็มาเห็น นี่ แค่นึง อีกแค่นึง พี่น้อง แค่นึง อืมพี่น้องมีเงาหนึ่งเงาหนึ่ง นี่เติบเลย มาเอามาเอาเลย อืม น่ามาพี่น้อง อืม งามแฮะละโงก จุ่มเดียวได้สี่ดอก นี่อีกว่านั่น เอาเก็บเอา แล้วได้ร้ายมันไหนล่ะ พี่ตาเจ้า นี่ตัดขาครับ โอ้ดอกนี้ได้เยอะใส่ อืมมันต้องยุ่งดอกนึงพี่น้อง ไปย่างต่อ อืมนี่คือพี่น้องอีกไข่หนึ่งไข่หนึ่ง โง่ขาว เห็นอยู่ทางคุณ อีกไข่หนึ่ง โอ้ยไงเลย อืมไข่ใหญ่เลย อืมอีกไข่หนึ่งโอ้สองไข่ เนาะ เดี๋ยว เคลียร์มึงอีกก่อน มีไข่น้อยโหด ให้พี่น้องกลับกลับกลับบ่มี น้ำท่วมเบิด ไปไปเบิ่งทางยางกันเลย เออ ไหนเบิ่งดูได้น้ำไหน ไอ้เพิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งไงได้น้ำไหน ไป อืมไปแกงหนึงพี่น้อง อืมล่มจ้อยแม่บ้านล่มจ้อย ไปไปแกงหนึง ไปเมื่อที่นี่ เอาเอาตา
หลงมาถ่ายอยู่
อืม ไปพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ แห้งเรื่อยไปเรื่อยน้ำ เออ เพียงคอยกกล้องขึ้นสูงพักได้ครับเนี่ย เออเดี๋ยว เออ เออเพียงเอือกบ้าบอยแล้วนี่ นี่ ปุ๊บ ท่วมแห้งท่วมปะนี่เฮ็ด ยังออกอยู่เดี๋ยวแจงหนึง เศร้ามาแล้วปีนาพุ่นละ ตอนก็น้ำลดพุ่นละ ถ้าเบิ่งเฮ็ดตั้งแหล่พุ่นละ โอ้ ตายเลยเด้อ ไป ไป บ่เก็บเราไปเก็บบ่อยู่หน้าเฮาพุ่น เอาบ่ได้ดอกใบดัน ได้ใบแก่ๆ เออเห็นรถแล้วพี่น้องที่นี่ โอ้เห็นรถแล้วเอามาหอดแล้ว อืม ปุ่นเบื้องทางเขาที่ล่ะ ปุ่น เลือกแห้ง ไอ้ คนใจมองกับเต็มอยู่นี่มีแต่หลักมอง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบอยนะครับเด้อ คลิปนี้ขอจำนี้ละน้ำท่วมคลิปนี้น้ำท่วม สาเหตุ